Paddlepop สนุกเล่นสนุกรู้ วันนี้พี่สิงห์ขอเสนอ หอคอยสูงเสียดฟ้า เรามาเป็นวิศวกรน้อย สร้างหอคอยด้วยไม้ไอติมแพดเดิลป๊อปกันดีกว่า หาไม้ไอติมและไม้หนีบผ้ามาเยอะๆเลยนะครับ แล้วนำมาต่อกันสร้างเป็นหอคอยให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ ได้กี่ชั้นแล้วเนี่ย ลองวางเพิ่มอีกชั้นดูซิ ค่อยๆวางนะ ระวังอย่าให้มันล้ม วางให้เบาและนิ่งที่สุด โอ้ ทำได้ดีมากเลยครับ ของเล่นประเภทตัวต่อหรือ Building Toy จะช่วยกระตุ้นการเรียนรู้ของเด็กๆ ฝึกให้มีกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ รู้จักวางแผนและการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า พร้อมกับเสริมสร้างสมาธิและจินตนาการด้วย เพียงแค่มีไม้ไอติมกับไม้หนีบผ้า เราก็สนุกเล่นสนุกรู้กันได้แล้ว ลองดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม คลิปสนุกๆของ Paddlepop สนุกเล่นสนุกรู้ทาง Facebook Paddlepop Max และทาง YouTube PaddlepopThailand จะได้ไม่พลาดความสนุกที่ทำให้เราไม่เบื่อเมื่อต้องอยู่บ้าน แล้วพบกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย